รวมภาพการสร้างบ้านศาสนาจารย์ดรสำรวย ดรกรรณิกา สิมศิริวัฒน์ บ้านคานา
จากวันวานที่ผ่านมา จดและจำในพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตา ให้เราได้มีบ้านนี้ร่วมกันให้เราดูแลซึ่งกันและกัน รวมใจเป็นน้ำเป็นหนึ่งเดียวกัน อยู่ที่ไหนไม่อุ่นใจ เท่าอยู่ในพระองค์ ผู้ทรงนำพาพวกเรา หากมีใครที่สิ้นหวังและหากมีใครที่หลงทางให้เขามาพักในบ้านพระองค์ แม้เวลา ได้ล่วงเลยมา ความรักพระองค์ที่มีให้เรามันคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากนี้สัญญาว่าจะรับใช้ จะให้พระองค์ทั้งกายและใจ สุดตัวสุดใจกำลังที่มี บ้านนี้พระองค์ประทานให้ไว้ เราจะรักษาดังดวงใจ ให้สมกับที่พระองค์รักเรา ทุกคน เมื่อได้รู้น้ำพระทัยจะจดจำในพระคำ จะเดินในทางพระองค์ หากหนึ่งคนเป็นดังแสงเราจะร่วมส่องสว่างให้งดงามประกาศความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ แม้เวลา ได้ล่วงเลยมา ความรักพระองค์ที่มี เรามันคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากนี้สัญญาว่าจะรับใช้ จะให้พระองค์ทั้งกายและใจ สุดตัวสุดใจกำลังที่มี บ้านนี้พระองค์ประทานให้ไว้ เราจะรักษาดังดวงใจ ให้สมกับที่พระองค์รักเรา ทุกคน แม้เวลา ได้ล่วงเลยมา ความรักพระองค์ที่มีให้เรามันคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากนี้สัญญาว่าจะรับใช้ จะให้พระองค์ทั้งกายและใจ สุดจิตสุดใจกำลังที่มี บ้านนี้พระองค์ประทานให้ไว้ เราจะรักษาดังดวงใจ ให้สมกับที่พระองค์รักเรา ทุกคน
ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศมุมสูงนะครับอีกมุมหนึ่งให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับ เราก็จะเห็นบริเวณด้านบนนะครับก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะครับเห็นทุ่งนาทุ่งหญ้านะครับเขียวชอุ่มนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ครับแล้วก็ บริเวณด้านข้างนี้นะครับก็จะมีสนามฟุตบอลแล้วก็สนามตะกร้อด้วยนะครับไว้ให้พี่น้องได้มา ออกกำลังกายกันนะครับช่วงเย็นนะครับหลังจากที่เสร็จภารกิจหน้าที่การงานนะครับแล้วก็จะมาออกกำลังกายกันนะครับ ก็จะเป็นบริเวณนะครับระหว่างบ้านของท่านอาจารย์แล้วก็คริสตจักรนะครับอ่านี่ก็จะเป็นคริสตจักรแห่งใหม่นะครับ ที่กำลังก่อสร้างด้วยนะครับ ก็ได้มารับชมกันครับผม ครับในช่วงนี้เราจะมาเยี่ยมชมนะครับภายในห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับของท่านอาจารย์แป๋วนะครับผม ก็จะเห็นเตียงนอนนะครับ ตู้ใส่เสื้อผ้านะครับสูงใหญ่นะครับวันนี้เราได้ช่างมือหนึ่งนะครับมาทำให้โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เห็นเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับสวยงามมากนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบนอกกันนะครับใน ช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นบรรยากาศ ทุ่งนาเสียงนกร้องนะครับผมก็ได้บรรยากาศนะครับ นี่ก็จะเป็นถนนนะครับไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับก็นี่จะเป็นด้านหน้านะครับถนน เข้าด้านหน้าด้านทิศตะวันออกนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นคริสตจักรแห่งใหม่นะครับนี่ก็จะเป็นขึ้นอาคารเรียนระวีนะครับก็จะเห็นด้านหน้า นะครับก็อาคารนมัสการกำลังจะขึ้นนะครับผม ก็นี้เป็น ด้านหน้านะครับ ครับต่อมาเราจะมาเยี่ยมชมห้องนอนห้องที่สองนะครับของท่านอาจารย์สำรวยนะครับ ก็จะเห็นเป็นตู้ใส่เสื้อผ้าเนี่ยครับนี่ก็ สวยงามนะครับก็ ที่ชั้นวางหนังสือนะครับ ออกไป ด้านนอกก็จะเป็นบริเวณที่เราได้ดูมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผม อันนี้ก็จะออกไป รับกับห้องนอนรับแขกด้วยนะครับผมก็จะเป็นระเบียงนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สามนะครับห้องนอนไว้สำหรับรับแขกนะครับที่มา เยี่ยมเยียนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับผม ไว้ต้อนรับสำหรับแขกนะครับที่มาแวะเวียนมาเยี่ยมนะครับ นี่ก็จะเป็นเตียงคู่นะครับผมไว้สำหรับ ที่มากันคนหรือสองคนหรือว่าเป็นครอบครัวนะครับ ก็ไว้ต้อนรับ สำหรับเพื่อนๆผู้รับใช้พี่ๆน้องๆนะครับที่แวะเวียนมาเยี่ยมก็ ขอเรียนเชิญนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะครับก็จะเห็นเป็นบรรยากาศนะครับ เขียวชอุ่มทีเดียวนะครับก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ครับต่อมาเราจะมาเยี่ยมชมห้องโถงรับแขกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องรับแขกนะครับผม ก็จะมีชุดเฟอร์นิเจอร์นะครับชุดโซฟานะครับไว้นั่งชมทีวีนั่งชมภาพยนตร์นะครับสำหรับ แขกที่มาพี่น้องที่มาเยี่ยมชมนะครับ นี่ก็จะเป็นชุด home theater นะครับสวยงามทีเดียวนะครับผม ครับก็จะไปเรื่อยๆนะครับก็จะมาเยี่ยมชมก็จะไปบริเวณด้าน ห้องครัวนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องครัวนะครับผมก็จะมี ชุดนะครับ ตู้เย็น ชั้นวางของนะครับผมก็ไว้ สำหรับ ชุดเครื่องครัวนะครับไว้ประกอบทำอาหารต่างๆนะครับผมสวยงามทีเดียวนะครับ ครับแล้วก็ต่อมาเราจะมาเยี่ยมชม บริเวณด้าน หลังบ้านนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับก็จะเป็น เครื่องซักผ้านี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับไว้สำหรับพี่น้องนะครับที่มานะครับที่ไม่สะดวกเข้าด้านในก็เป็นบริเวณด้านหลังบ้านนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะไป ชมนะครับบริเวณด้านนอกนะครับก็จะลงบันไดมานะครับ ก็จะมองออกไปทางด้านนี้นะครับก็จะเห็นว่า กำลังปลูกกล้วยหอมนะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับปลูกกล้วยหอม ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านด้านข้างนะครับนี่ก็จะเป็นเห็นเป็นบริเวณทุ่งนานะครับผมก็สวยงามครับ